กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาสปอยรีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดผมถึงของรางวัลต่างๆ ที่จะแจกให้กับผู้เล่นใน Battle Pass ซีซั่นที่ เจ็ด นี้ผมก็มาดูกว่าผมว่าภายในซีซั่นที่ เจ็ด นี้ ตัวเกมใน Battle Pass เนี่ยจะมีของรางวัลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็มาดูกันเลย โดยสำหรับ Battle Pass ในซีซั่นนี้ผมต้องบอกเลยว่ามาอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยผมเพราะว่าจะมีการ
ターゲットを捕捉。行くわよ。
collab ระหว่างเกม Call of Duty Mobile และ Ghost in the Shell นั่นเอง แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าสำหรับการ collab ใน Battle Pass ซีซั่นนี้ผมจะพิเศษมากๆ นั่นก็คือตัวละครในซีรีส์ Ghost in the Shell ผมจะมาร่วมแจมด้วยใน Battle Pass นั่นเองแหมต้องเรียกได้ว่ามา
ターゲットを捕捉。
สองจุดเลยนะ จุดแรกเลยผมมาแจมใน Battle Pass ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่กี่ร้อย ซี พี เท่านั้นผมแล้วก็จุดที่ สอง ก็จะมาในส่วนของ Lucky Draw แบบพิเศษให้เราสามารถเป็นเจ้าของได้
位置を確認して。
ก็บอกเลยว่าใครเป็นสายสะสมนะผมหรือว่าสายงบน้อยเนี่ยซีซั่นนี้ก็น่าดีใจแน่นอนผมเพราะว่าตัวละครนี่คือมาแบบ
行くわよ。
งบประหยัดก็สามารถเป็นเจ้าของได้นั่นเอง
行くわよ。後ろだ。
あれは何なんだ？
こいつもポストヒューマンなのか。トグサ。行くぞ。気をつけろ。
มาดูในส่วนของรางวัลที่อยู่ใน Battle Pass กันบ้างดีกว่า ผมก็เริ่มอย่างแรกเลยกับทางฝั่งของตัวละครกันก่อน โดย main หลักในส่งซีซั่นนี้ผมก็จะมีถึง สี่ ตัวด้วยกันผมโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครพิเศษ collab กับตัวโมโตโกะครับผม ก็สำหรับตัวละครตัวนี้จะมี สอง แบบก็คือแบบที่อยู่ภายใน Battle Pass ผมเป็น skin ปกติ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยที่อยู่ใน Lucky Draw เนี่ยอันนั้นจะเป็นชุดที่ออกรบครับผมจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะก็จะเป็นแยก สอง ตัวละครที่เป็นเซตพิเศษนะ และในส่วนของปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมก็คือปืน SWITCHBLADE X เก้า ที่จะมี skin ระดับ Mythic ให้ด้วยผมก็จะเป็น Mythic ที่อยู่ใน Lucky Draw การ collab ของ Ghost in the Shell นะก็รอได้เลยสำหรับคนที่สนใจปืนกระบอกนี้นะ บอกเลยว่าโหดและก็เถื่อนแน่นอน โดยตัวปืนเนี่ยก็เหมือนเดิมผมมาพร้อมกับ skin ระดับ Epic ก็จะปลดล็อกให้ใน Battle Pass Level ห้าสิบ และถัดมาในส่วนของ skin Epic อื่นๆผมก็จะประกอบไปด้วยปืนไคโรหนึ่งสี่หนึ่ง ปืน sniper Arctic dot ห้าสิบนะผม ปืนลูกซองมินิกับตัว Shorty และก็สุดท้ายผมกับปืน เอ็ม สิบหก ซึ่งในส่วนของรายละเอียด gameplay skin ของปืน Battle Pass แล้วก็ skin ปืน Mythic กับ Legend เนี่ยที่เป็นตัว gameplay หลักๆให้เล่นเนี่ยพี่ลิงก็มีคลิปให้ดูแล้วผมใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะ และถัดมาในส่วนของอุปกรณ์ New Operator Skill ชิ้นใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้ผมก็จะเป็นปืนคราว ดูในส่วนของความสามารถการใช้งานของปืนชิ้นนี้ผมง่ายๆว่ามันก็เหมือนกับปืนกลที่ยิง auto ได้ผมแต่มันจะเพิ่มความสามารถพิเศษก็คือตัวปืนเนี่ยผมลูกกระสุนจะล็อกเป้าได้ในระดับหนึ่งผมก็คือถ้าเกิดว่าเราชี้เป้าไปใกล้ศัตรูเนี่ยมันจะค่อนข้างดึงแล้วก็ดูดเป้าไว้ที่ศัตรูโดยตรงรวมกับการยิงแต่ละครั้งเนี่ยตัวปืนนะผมจะสามารถปล่อยกระสุนได้ทีละสามนัดและเจ้ากระสุนบ้านี้ผมมีความสามารถในการชิ่งกำแพงได้ด้วย <laughs> เอ้ย โคตรเถื่อนนะผมถือว่าเป็นหนึ่ง Operator Skill ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้งานถูกจังหวะนี่บอกเลยว่ายิงกราดเข้าไปในห้องนี่เด้งเด้งเด้งทั่วห้องแน่นอน ถัดมาในส่วนของเสริมต่างๆครับผมก็จะมีท่า emote ใหม่ มี charm รูปแบบใหม่ให้เข้ากับตัวทีม มี Calling Card ครับผมกรอบรูปแล้วก็พวกโปรไฟล์อวตารต่างรวมถึงกระเป๋า แล้วก็ในส่วนของรางวัลแบบพรีเมียมครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะมีแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นครับผม แต่หนึ่งใน สาม ชิ้นนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับผม เออ ก็ดูน่าสนใจดีนะ และนี่ก็คือคร่าวๆผมของรางวัลทั้งหมดที่จะแจกให้ใน Battle Pass ในซีซั่นที่ เจ็ด นี้ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในซีซั่นหน้าครับผมซีซั่นที่ เจ็ด นอกจากในส่วนของ Battle Pass ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนด้วยเหมือนกันก็คือ rank ครับผม ใช่แล้วพอจบซีซั่นที่ หก ปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ซีซั่นที่ เจ็ดเนี่ยเราจะเข้าสู่ rank ซีซั่นที่ สี่ ด้วยเหมือนกันผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูคร่าวๆดีกว่าว่าของรางวัลใน rank ซีซั่นสี่เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้าง แล้วก็น่ารักน่าคิคุขนาดไหน
One comes around one today. They don't see things the same. Two up and two out the door. Then you have magic. One today. They don't see things the same. Two up like two out the door. Then you have magic.
ต้องเรียกได้ว่าเปิดคลิปดูครั้งแรกนี่ถึงกับช็อกเลยทีเดียวเชียวผม โดยสำหรับ rank ในซีซั่นที่สี่นี้ผมรางวัลของเราหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในแนวทีมที่เป็นอนิเมะนั่นเองครับผม โอ้โห ชมพูปริ๊ดเลย เออ เออใครที่ชอบสายหวานนะผมบอกเลยว่า rank ซีซั่นนี้นี่ของรางวัลต้องเก็บครบให้หมดเลยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากของรางวัลในส่วนของเซตแรกกันก่อนเลย ผมก็แน่นอนอยู่แล้วว่าปืนนะผม ปืนซีรีส์นี้เป็นปืนลายอนิเมะน้องแมวเหมียวสุดน่ารักเฮ้ย โอ้บอกเลยว่าใครที่ไม่เก็บซีซั่นนี้นี่คือแบบโคตรน่าเสียดายอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยลง rank กันรัวๆเลยผมซีซั่นนี้ <laughs> ถัดมาในส่วนของตัวละครผมมาแนวทีมแบบกันดั้มชมพูหวานแหววมาก <laughs> เฮ้ย โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าทีมงานเขากล้าที่จะใส่มาก็เราก็กล้าที่จะเอาเหมือนกัน <laughs> ในส่วนของเสริมอื่นๆนะผมก็จะมีมีดลายอนิเมะอ่าพลองคู่รถถังกระเป๋าอนิเมะ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะเป็นในส่วนของตัว calling card พิเศษ โดยการจำแนกครับผมถ้าเกิดว่าเป็น rank ในฝั่งของ เอ็ม พี เนี่ยก็จะเป็นพวก skin ปืนมีด แล้วก็พวกปืน sniper อะไรพวกนี้เป็นหลักครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ บี อาร์ เนี่ยก็เหมือนเดิมว่าจะเป็นพวกของใน บี อาร์ แล้วก็เป็นฝ่ายของตัวละครนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการสปอยอัปเดตข้อมูลล่าสุดผมถึงของรางวัลต่างๆ ที่อยู่ภายใน Battle Pass ในซีซั่นที่ เจ็ด ก็เหมือนเดิมครับผมพี่ลิงต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าสำหรับเพื่อนๆนะผมที่เล่นเกมแล้วตอนนี้อย่าลืมอัปเดต patch ให้เรียบร้อยก่อนนะผมเพราะว่าถ้าไม่อัปเดต patch เนี่ยมันจะเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นไม่ได้นั่นเองครับผมสำหรับคนที่อัปเดต patch แล้วเนี่ยสังเกตว่าทีมด้านหลังของหน้าล็อบบี้ของเราผมมันก็จะเปลี่ยนเป็น New Vision City แล้วผมก็ถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนแล้วก็แปลว่าอัปเดต patch ในส่วนของตัวเกมเรียบร้อยแล้วนั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
行くぞ。気をつけろ。